บุรีรัมย์ยังคงนำโด่งครับท่านประธานได้มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สี่จุดสองเก้า เท่านะฮะทำไมท่านจึงปล่อยให้บุรีรัมย์ยังคงนำโด่งอย่างน่าเกลียดต่อไปนะเลิกสักทีครับกับการสูบเลือดจากคนทั้งแผ่นดินนะฮะมือใครยาวสาวได้สาวเอา กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวาระสองนะซึ่งก็ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญแล้วนะแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็ยังปรากฏอยู่มากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการกระจายตัวของงบประมาณนะฮะจึงขอแปรยติปรับลดงบประมาณ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หากท่านประธานจำได้นะครับในวาระที่หนึ่งนะฮะผมได้อภิปรายในส่วนของงบประมาณด้านคมนาคมนะครับซึ่งมีปัญหามือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างน่าเกลียดนะครับ แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านนะครับรวมถึงในขั้นกรรมาธิการเนี่ยที่ช่วยกันชี้ให้เห็นถึงปัญหานี้นะฮะ มาถึงวันนี้นะครับในวาระที่สองนะฮะในส่วนของมาตราสิบห้านะครับงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ปรากฏว่า คมนาคมนะครับงบไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับท่านประธาน งบในวาระที่สองนะครับมีการเปลี่ยนแปลงจากวาระที่หนึ่งน้อยมากนะครับน้อยเกินไปมากๆนะฮะกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ย ไม่ฟังเหตุผลนะครับไม่นำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับดังที่ผมจะเจรไนให้ท่านฟังในวันนี้นะฮะ สิ่งที่ท่านประธานเห็นในภาพนะครับคือประเด็นหลักที่ผมฝากไว้ตั้งแต่วาระที่หนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าบุรีรัมย์นำโด่งนะฮะได้งบในการซ่อมถนนเนี่ยโดยกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทมากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สี่จุดสองเก้า เท่านะฮะตามมาด้วยสุรินทร์ สามจุดห้าแปด เท่านะฮะนี่ผมให้ ตัวคลิปนะครับกับตัวสไลด์นะฮะเป็น คิว อาร์ Code สามารถดาวน์โหลดได้นะครับในการอภิปรายวาระแรกนะฮะท่านย้อนกลับไปดูได้นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มาตอบนะครับแต่กรรมาธิการเนี่ยวันนี้เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการตอบนะครับไม่ต้องไปอ้างตามที่รัฐมนตรีตอบนะครับเพราะว่าวันนั้นถามไปเนี่ยถามหมูตอบหมาครับถามงบซ่อมถนนนะครับแต่ไปตอบสร้างถนนนะฮะสิบปีย้อนหลังนะครับแถมเลือกมาแค่เชียงใหม่กับอุดรนะฮะมาเปรียบเทียบกับ บุรีรัมย์ครับคือมันคนละเรื่องกันนะฮะ ย้ำนะครับผมถามถึงงบซ่อมถนนนะฮะซึ่งถนนทั่วประเทศก็พลังคล้ายกันหมดนะครับแล้วก็โชว์เทียบให้ดูกับทุกจังหวัดว่าบุรีรัมย์นำโด่งเห็นๆนะครับ หรือท่านจะชี้แจงว่าไม่ใช่ครับท่านก็ลุกออกมาชี้แจงนะครับวาระที่สองเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรรมาธิการต้องลุกมาตอบนะครับว่าทำไมจึงปล่อยให้บุรีรัมย์นำโด่งนะฮะ ตามมาดูกันในรายละเอียดนะครับท่านประธานว่ากรรมาธิการได้แก้ปัญหานี้หรือไม่นะครับสิ่งที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในมาตรานี้นะครับมาตราที่สิบห้าเนี่ยก็คืองบพื้นฐานนะฮะซึ่งคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดนะฮะที่กระทรวงคมนาคมจะได้รับหากพวกเรา อนุมัติงบประมาณฉบับนี้ไปนะครับ งบที่เหลือก้อนใหญ่ๆนะฮะก็เอาไปฝากไว้ตามแผนบูรณาการด้านต่างๆนะครับโดยเฉพาะ แผนงานบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์นะครับซึ่งกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทก็ได้รับงบไปมากที่สุดเช่นกันนะครับแถมไม่ถูกตัดเลยสักบาทนะฮะเดี๋ยวผมจะอภิปรายเรื่องนี้ตอนที่ไปถึงมาตราที่สามสิบเจ็ดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกรรมาธิการนะฮะปล่อยไปได้อย่างไรครับส่วนในมาตรานี้นะครับมาตราที่สิบห้าเนี่ยกระทรวงคมนาคมก็ได้งบตามแผนพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันไป ห้าหมื่นแปดพันหกสิบห้า ล้านบาทนะฮะหรือว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบกระทรวงคมนาคมนะครับ จากไอ้ ห้าหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับท่านประธานในวาระที่หนึ่งเนี่ยพอมาถึงวันนี้วาระที่สองนะครับปรับลดไปเพียงแปดสิบเก้าล้านบาทครับ จาก ห้าหมื่นแปดพัน นะฮะปรับลดไปเพียงแปดสิบเก้าล้านบาทหรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับงบไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับท่านประธานกรมทางหลวงนะฮะ ปรับลดไปเพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะกรมทางหลวงชนบทปรับลดไปเป็น เพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามมาดูกันนะครับในมิติที่เป็นปัญหานะครับก็คืองบซ่อมถนนนะฮะของกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทเนี่ยปรากฏว่าถูกปรับลดไปเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแถมไปตัดผิดที่ด้วยนะครับท่านประธานคือบุรีรัมย์เนี่ยนำโด่งเห็นเห็นนะฮะแต่ไม่โดนตัดครับไปตัดงบที่จังหวัดนครราชสีมา ชลบุรีชัยภูมินนทบุรีบึงกาฬราชบุรีเลยสตูลแล้วก็ขอนแก่นครับท่านประธาน ชลบุรีกับบึงกาฬนี่โดนสองเด้งด้วยนะครับ แต่ภาพรวมนี่แทบไม่เปลี่ยนแปลงฮะเพราะว่าตัดไปเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่หมื่น กว่าล้านในงบซ่อมถนนนะฮะ บุรีรัมย์ยังคงนำโด่งครับท่านประธานได้มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สี่จุดสองเก้า เท่านะฮะบึงกาฬนี่ตอนวาระหนึ่งนะครับดูจากภาพนะฮะได้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยอยู่แล้วแต่ในวาระที่สองก็โดนตัดสองเด้งนะครับแต่ที่น้อยกว่าค่าเฉลี่ยมากๆก็คือระนองอ่างทองชัยนาทแล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดนะฮะที่โดนดูดทรัพยากรไปที่ชิดชอบบุรีดังที่ผมเคยอภิปรายไว้ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าชิดชอบบุรีมีก่อนเสมอเหลือจึงแบ่งให้ชาวบุรีรัมย์ นะฮะนี่เป็นรอบที่สี่นะครับปีสุดท้ายของสภาแห่งนี้แล้วนะฮะจึงอยากเชิญชวนเพื่อนสมาชิกครับมาช่วยกันคิดช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมนะครับเปลี่ยนระบบจากมือใครยาวสาวได้สาวเอาสู่การกระจายอำนาจและเม็ดเงินสู่ท้องถิ่นอย่างจริงจังนะฮะซึ่งไม่ได้แปลว่าหารเท่านะครับแต่ต้องมีหลักเกณฑ์การคำนวณจะถ่วงน้ำหนักแต่ละท้องถิ่นเนี่ยด้วยประชากรหรือ จี พี พี ก็มาคุยกันได้ว่าจะคำนวณอย่างไรนะฮะ ส่วนในราชการส่วนกลางเนี่ยที่เป็นทรทชเนี่ยก็ควรใช้ระบบ Pavement Management System นะฮะหรือว่า พี เอ็ม เอส อย่างจริงจังจะถ่วงน้ำหนักด้วยความยาวถนนต่อสองช่องจราจรหรืออะไรก็พูดคุยกันได้ครับแต่ต้องกระจายตัวอย่างมีเหตุมีผลไม่ได้มั่วอย่างนี้นะฮะมือใครยาวสาวได้สาวเอาแบบนี้นะฮะ งั้นโดยสรุปนะครับในส่วนของมาตราสิบห้างบประมาณรายจ่ายของกระทรวงคมนาคมเนี่ย ผมและพรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วยครับกับกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วก็อยากฟังคำชี้แจงนะครับอยากฟังคำชี้แจงจากกรรมกรรมาธิการเสียงข้างมากว่าทำไมท่านจึงปล่อยให้บุรีรัมย์ยังคงนำโด่งอย่างน่าเกลียดต่อไปนะฮะได้มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สี่จุดสองเก้า เท่า ท่านกรรมาธิการที่มาจากพื้นที่อื่นจะไปตอบประชาชนในพื้นที่ของท่านอย่างไรครับเพราะถนนในพื้นที่ของท่านก็พังเหมือนกันแต่ท่านยังยอมให้บุรีรัมย์นำโด่งนะฮะ เลิกสักทีครับกับการสูบเลือดจากคนทั้งแผ่นดินนะฮะแบบนี้ครับ คือมันต้องแก้แก้ระบบการจัดสรรงบประมาณไม่เอาแบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในมาตรานี้เนี่ยผมจึงเสนอปรับลด ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะนี่คือตลกร้ายของการใช้จ่ายงบประมาณแบบที่ผมเรียกว่าคมนาคมไทยมือใครยาวสาวได้สาวเอาขอบคุณครับ
กับผมศักดินัยนุ่มหนูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราดพรรคก้าวไกลครับ ผม เอ่อเห็นว่ามาตรานี้ได้มีการแก้ไขนะครับแล้วก็เป็น มาตราที่สำคัญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เกี่ยวพันกับพี่น้องเกษตรกรนะครับและผมเองผู้แทนราษฎรจากจังหวัดตราดนั้นนะครับมีคนอยู่สองกลุ่มครับท่านประธานครับที่เรามีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ผมที่จะต้องได้เรียนถามไปถึงคณะกรรมาธิการ ว่าการจัดสรรงบประมาณนั้นเนี่ยนะครับได้ไปดูบุคคลในกลุ่มเหล่านี้อย่างไรนะครับจะมีการจัดสรรงบประมาณไปสู่ของการที่จะพัฒนาและฟื้นฟู ชีวิตของพวกเขาอย่างไรนะครับ งบประมาณของกรมประมงครับท่านประธานครับเราจะพูดถึงกรม พี่น้องชาวประมงที่ประสบกับปัญหาวิกฤตที่ผ่านมานะครับปีนี้กรมประมงรับงบประมาณที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านเศษนะครับซึ่งถ้าเราดูแล้วจากก็ลดลงนะครับลดลงเมื่อเทียบกับในสองปีก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปีหกห้าเนี่ย สามพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านหรือว่าปีหกสี่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก ล้านเศษก็ตามที จะเห็นว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องชาวประมงเองนั้นอยู่ในขั้นที่เรียกว่าวิกฤตก็ว่าได้นะครับเรือนั้นจอดกันอยู่เต็มท่าถ้าเราไปเห็นนะครับไม่ว่าในยี่สิบสองจังหวัด ของชายทะเลชายฝั่งนะครับจะเห็นว่าเรือนั้นจอดไม่ได้ออกทำการประมงหรือว่ามีแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ออกทำการประมงได้เนื่องจากข้อจำกัดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ถูกกระทบจากมาตรการ ไอ ยู ยู นะครับที่มีการ มีกำหนดบทลงโทษที่อย่างเข้มงวด เพราะฉะนั้นคำถามของผมที่จะต้องถามไปถึงทางกรรมาธิการก็คือว่างบประมาณที่ได้จัดการจัดสรรนั้นเนี่ยนำไปสู่การ ฟื้นฟูชีวิตของพี่น้องชาวประมงได้หรือไม่เพราะว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ยพี่น้องชาวประมงนั้นก็ต้องบอกนะครับว่า เขาไม่อยากทำอาชีพนี้ต่อ บางคนก็ร่ำไห้เปลี่ยนอาชีพนะครับ ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวจากมาตรการต่างๆที่ผ่านมานะครับ ที่รัฐบาลดำเนินการเนี่ยแหละครับ เข้มงวดกวดขัน จับผิดลงโทษกับกุมคุมขังนะครับ ยึดเรือแล้วก็ยังไม่พอยังมีบทลงโทษที่ที่รุนแรงนะครับ ปรับกันเป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งผมก็จะดูว่าไอ้งบประมาณที่ท่านจัดสรรอยู่วันนี้นะครับ มันได้ไปสู่การทำให้พวกเขาได้มีชีวิตที่จะลืมตาอ้าปากได้หรือไม่ การพัฒนาการที่ทุ่มงบประมาณลงไป แต่ไม่สามารถทำให้พี่น้องเราลืมตาอ้าปากได้ ผมคิดว่ามันสวนทางกับกับความตั้งใจ สวนทางกับข้อเท็จจริงอย่างมาก สูญเสียทั้งเงิน แต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีมีกินนะครับ เราจึงจะเห็นว่า กรมประมงนะครับที่ผ่านมานั้นก็เป็นเรื่องของการที่จะบังคับควบคุมมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนานะครับจะเห็นได้จากว่าในปีนี้เองเนี่ยยังมีงบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านเศษนะครับในการที่จะออกทำการ จับกุมผู้กระทำความผิดนะครับ ซึ่งก็ยังเห็นว่าผมอยากให้ภาครัฐเองเนี่ยนะครับได้มีการเปลี่ยน mindset สมัยว่าพี่น้องชาวประมงไม่ใช่ผู้ร้าย เขาคือผู้ที่สร้างเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็วันนี้ถ้าเรามองว่าคนที่จะดูแลอนุรักษ์ทรัพยากร ดูแลในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางทะเล ก็คือพี่น้องชาวประมงนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณวันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะไปสู่การให้หาทางออกให้กับพี่น้องชาวประมงได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่ง อีกกลุ่มหนึ่งครับท่านประธานครับ ก็คือ กลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้ โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกครับระยองจันทบุรีและตราด ปีนี้ ปีที่ผ่านมาหรือ สองสาม ปีที่ผ่านมานั้นได้สร้าง รายได้ให้กับพี่น้องชาวภาคตะวันออก สร้างเศรษฐกิจให้กับ ประเทศไทย เป็นจำนวนนับแสนล้านนะครับ อย่างปีนี้เนี่ยนะฮะ ในส่วนของทุเรียนที่เราส่งออกไปเนี่ยมากกว่า ห้าแสนตันทำรายได้กว่าแสนล้าน เพราะฉะนั้นงบประมาณที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมมาดูของกรมวิชาการเกษตรก็ดี กรมส่งเสริมการเกษตรก็ดี หรือกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ดีที่มี มันได้ตอบไปสู่ความเข้มแข็งให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้นั้นสามารถที่จะมีความมั่นคงยั่งยืนและมีศักยภาพในการแข่งขันได้หรือไม่ ตรงไหนที่เป็นการบอกได้ว่าเขาได้มีอำนาจของการที่จะต่อรอง วันนี้ ภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งผมเองเคยท้วงติงเรื่องนี้มาพอสมควรเหมือนกันครับว่าบทบาทของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ย มันจะทำไปสู่การให้อำนาจการต่อรองให้กับพี่น้องเกษตรกรได้หรือไม่ เขาผลิตเขามีฝีมืออยู่แล้วครับ ชาวเกษตรกรเนี่ยแต่เวลาเรื่องของการตลาด มันไม่มีกระบวนการในการที่จะให้เกษตรกรนั้นสามารถที่มีอำนาจการต่อรองกับกลุ่มพ่อค้ากลุ่มผู้ซื้อหรือกลุ่มนายทุนได้ อันนี้คือเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นงบประมาณที่ผมดูเนี่ยว่าจะกรมส่งเสริมในปีนี้นะฮะเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน สามปีที่ผ่านมาเท่ารวมกันแล้ว หกพัน กว่าล้านนะ ตลอดจนทั้งในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ก็ มีอีกจำนวนไม่น้อยนะครับ หลายพันล้านทีเดียวกรมส่งเสริมสหกรณ์นี่ก็ปีนี้ได้อีก หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบเจ็ด ล้านเศษ กรมวิชาการเกษตรที่จะต้องดูแลเรื่องของคุณภาพ เราจะนำ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในภาคตะวันออก มีศักยภาพของการแข่งขันต่อสู้เพื่อที่จะนำให้ผลไม้ของ ภาคของประเทศไทยนั้นเนี่ย ยืนหนึ่งในเวทีของผลไม้ในระดับโลกได้หรือไม่ทั้งๆที่เรามีศักยภาพแต่ว่างบประมาณนี้ได้เข้าไป ส่งเสริมได้เข้าไปมีส่วนช่วยในการผลักดันตรงนี้ผมยังเห็นไม่ชัดส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงบในเรื่องของ เอ่อ งบประจำงบในเรื่องที่จะไม่ได้ก่อให้เกิด ความเข้มแข็งหรือศักยภาพของพี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นความเป็นห่วงเป็นใยครับที่อยากเห็นว่า เกษตรกรชาวสวนผลไม้เวลาที่ในในปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าผลไม้ที่มีราคา ได้ดีเนี่ย ภาคตะวันออกเองก็มีกลุ่มคนที่ลงเข้าไปเที่ยวไปซื้อไปบริโภค มันทำให้ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวโยงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ขายไก่ทอดไก่ย่างต่างๆขายหมูปิ้งขายกล้วยทอดก็พลอยมีรายได้ไปด้วยเพราะฉะนั้นการดูแลกลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้ให้เขามีความเข้มแข็งเขามีรายได้นั่นหมายถึงว่าทำให้องค์คาพยพของภาคเศรษฐกิจอื่นๆนั้นสามารถที่จะมีความเติบโตเข้มแข็งไปด้วยเพราะนั้นเป็นประเด็นที่ผมได้ตั้งคำถามนี้ไปถึงทางคณะ กรรมาธิการนะครับว่า งบประมาณที่ถูกจัดสรร ลงมานี้นะครับของกระทรวงเกษตร ได้เข้าถึงไปสู่ความยั่งยืนได้มีทิศทางที่ชัดเจนแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับอีกประการสุดท้าย วันนี้พี่น้องชาวสวนยางพาราบอกว่าราคายางตกต่ำมากนะครับตรงนี้มีตรงนี้ได้วางกันไว้อย่างไรบ้างอันนี้ก็อยากจะใช้เวลาช่วงสุดท้ายนี้ได้พูดถึงกับพี่น้องชาวสวนยางพารานี้ด้วยครับว่าเขาก็กำลังย่ำแย่นะครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ